สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระองค์ภาให้ทุกๆคนได้รับฟังนะคะ คิดว่าทุกๆคนประชาชนชาวไทยทุกๆท่านก็คง คิดถึงและ รักและเป็นห่วงพระองค์ภามากๆ พวกเรามีหัวใจดวงเดียวกันนะคะ เอามาเล่าให้ฟังเพื่อที่จะได้มีความรู้สึกที่ดีๆนะคะ แล้วก็ หายวิตกกังวลเกี่ยวกับพระองค์ท่านนะคะ สิ่งที่เล่าให้ฟังนะคะ หากไม่เชื่อก็คิดซะว่ามาฟังนิทานกันแล้วกันนะคะ เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2566 นะคะ วันนี้ดิฉันก็นั่งสมาธิตามปกตินะคะ เป็นช่วงเช้าที่นั่งสมาธิ คือเมื่อนั่งสมาธิจนจิตนิ่งสงบดีแล้วนะคะ ดิฉันก็เห็นภาพ ของพระองค์ภานะคะ ท่านมายืน จะเรียกว่าไงดี ห้องที่ดิฉันนั่งสมาธิอยู่เนี่ย อยู่บนชั้น2นะคะ ท่านขึ้นมา จะถึงหน้าห้องอยู่แล้วนะคะ ยืนที่บันไดนะคะ อีก3ขั้นนะคะ จะถึงหน้าห้องนะคะ ท่านก็หยุดอยู่แค่นั้น ดิฉันก็เห็นท่านใส่ชุด เป็นชุดกีฬานะคะ จิตบอกว่าเป็นสีชมพู ใบหน้าท่านจะ เรียบ ไร้ความรู้สึกนะคะ คือไม่แสดงอารมณ์ใดๆ นิ่ง ดิฉันเห็นก็เลย คือเห็นด้วยจิตนะคะ คือ ห้องที่ดิฉันนั่งเนี่ยก็ปิดประตูห้องไว้ เห็นด้วยจิต ก็ เห็นอย่างนั้นดิฉันก็เลย บอกท่านไปว่า ท่านเข้ามาสิ ท่านก็ยังนิ่ง ไม่แสดงปฏิกิริยาอะไร ดิฉันก็เลยบอกท่านไปอีก ถามท่านว่า ท่านรู้ไหมว่าท่านจะไปณที่ใด ท่านก็ยังคงนิ่งอีก ไม่ตอบ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย ดิฉันก็เลยบอกท่านไปอีก ท่าน คิดว่าท่านคงไม่รู้นะคะ เพราะท่านนิ่ง ก็เลยบอกท่านไปว่า ขอให้ท่านไป ในที่ที่ท่านมา เป็นจุดกำเนิดของจิตวิญญาณ ให้ท่านไปที่โซล ก็บอกท่านแค่นี้นะคะ บอกให้ไปที่โซล คือไป จุดที่ ดวงจิตวิญญาณกำเนิดนะคะ บอกแค่นั้นนะคะแค่อึดใจเดียวท่านก็หายไปเลย หลังจากนั้นเมื่อวันที่ 12 นะคะ 12 มีนาคม 2566 นะคะ ก็นั่งสมาธิช่วงเช้าเช่นเคยนะคะ ทีนี้ เห็นพระองค์ภาอีกแล้วนะคะครั้งนี้นะคะท่านไม่ได้มาเอง ครั้งแรกเมื่อวันที่2มีนาคมนั้นท่านมาถึงที่เลยนะคะ ส่วนวันที่12เนี่ยท่านแค่ส่งภาพมาให้เห็นนะคะ คือจิตบอกว่าอย่างนั้น เป็นภาพ ที่พระองค์ภาท่านนั่งอยู่กับยานพาหนะสักอย่างหนึ่ง คล้ายๆกับเป็นชิงช้าสวรรค์นะคะ เป็นสีเงินบรอนซ์นะคะ ท่านนั่งแล้วก็มีใบหน้าที่ ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขแบบสุขสุดๆสุขแบบเกินบรรยายนะคะใบหน้าที่แสดงออกนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ คล้ายๆนั่งกับชิงช้าสวรรค์หรือท่านจะบอกว่าท่านอยู่ ที่ใดสวรรค์หรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่าชั้นไหนนะคะ ก็ให้เห็นภาพแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อวันที่15มีนาคม2566ห่างมาอีก3วันนะคะ ก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ตัดผมทรงบ๊อบ เป็น ลักษณะทรงผมแบบยุคไฮเทคเลยนะคะตัดแบบเฉียวมาก ผมดำครับผมดำ ดำสวยมาก ใบหน้าจะเป็นรูปร่างคล้ายๆรูปหัวใจนะคะช่วงหน้าผากแก้มเนี่ยจะกว้างแต่ตรงคางเนี่ยจะแหลมเล็กนะคะ ตาจมูกปากจะกระจุ๋มกระจิ๋ม คือดูน่ารักนะคะ มีอะไรคาดที่หน้าผากแต่ดูไม่ชัดว่าเป็นอะไร คล้ายๆเป็นเครื่องประดับนะคะ ผิวขาวผ่องขาวมาก แล้วก็ ผิวนี่ละเอียด ไม่เห็นรูขุมขนเลย แล้วก็ตรงไหปลาร้ากระดูกอะไรเนี่ยไม่เห็นร่องรอยว่ามีกระดูกเลยนะคือมันเนียนผิวเนียนเล็บไปเลย แล้วก็ บอกไม่ได้ว่าเป็นชนชาติอะไรไม่ใช่จีนไม่ใช่ญี่ปุ่นไม่ใช่เวียดนามไม่ใช่บ่งบอกว่าเป็นชนชาติใดนี่บอกไม่ได้ ไม่เคยเห็น แล้วก็ใส่เสื้อคอวี คอค่อนข้างจะกว้างนะคะแต่เป็นแบบ ปลาคอแหลมนะคะ เสื้อแขนเสื้อนี่จะเป็น ระบาย2ชั้นนะคะ คือเสื้อผ้าก็ทันสมัยทรงผมก็ทันสมัย ก็ในจิตก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นใคร แต่แค่สงสัยนะคะ เพราะว่า วันที่ 12 ก็เห็นท่าน นั่งอยู่ที่ ชิงช้าสวรรค์นะคะ แล้วก็มาวันที่ 15 ก็มาเห็นภาพผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นพระองค์ภาหรือเปล่า แต่จิตไม่ได้บอกและท่านก็ไม่ได้บอกอะไรนะคะ ทีนี้ ก็เคยฟังเทศของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ท่านพูดถึง สิ่งมีชีวิตในระบบ กาแล็กซี่ในระบบจักรวาลเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีแค่มนุษย์นะคะ แล้วก็พระพุทธเจ้าท่านก็เคย ได้กล่าวเอาไว้ในพระ ไตรปิฎกก็บอกเอาไว้นะคะว่า สิ่งมีชีวิตเนี่ย ไม่ได้มีแค่ที่โลกมนุษย์นะคะ ในกาแล็กซี่ในจักรวาลเนี่ยมีมากมาย ทีนี้อยากให้ฟังคลิปนี้ของหลวงพ่อ ฤาษีลิงดำนะคะว่าตรงกับ ที่ดิฉันเล่าให้ฟังไหม เพราะว่าลักษณะ คล้ายๆกับ คนที่อยู่ในโลกจามรนะคะ ให้ฟังนะคะ แล้วก็ ชื่อช่องนะคะ ท่านสามารถไปดูคลิปแบบฉบับเต็มได้นะคะ จะค่อนข้างยาวมาก แต่ดิฉันนำมาให้ฟังแค่สั้นๆนะคะ คือ เอา ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกๆท่านนะคะ ได้ หายคิดถึง พระองค์ภาแล้วก็จะได้หมดห่วงนะคะ ท่านอยู่ในที่ดีมีความสุขนะคะ ก็สวัสดีนะคะที่รับฟังจนจบขอ ให้ฟังคลิปของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านไทยบอกจะดูโลกที่มันดีกว่านี้ไหม ก็อย่าดูก็ไปโลกคุรุ โลกคุรุเนี่ยคนทุกคนเขาสว่างในแก้วมณี ไอ้ที่นั้นไม่มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์มันเป็นแสงสว่างจากแก้วมณี และคนทุกคนก็สวยมีศีลมีธรรมครบถ้วน ข้าวออกมาจากต้นเป็นข้าวสาร ไปเก็บข้าวสารมาใส่หม้อ เอาน้ำใส่แล้วไปวางบนแก้วมณีมันเราหุงเตาไฟฟ้า พอข้าวมันสุกมันก็สุกพอดีพอดีตามใจนึก เวลาจะกินกับข้าวปรากฏเองจะกินอะไรออกมาเอง ก็เป็นอันว่าโลกนี้มีแต่คนขี้เกียจ
หน้าตาเหมือนมนุษย์ชาวเรา
นี่ หน้าตาไม่เหมือนมนุษย์ก็เหมือนผีดิ ไม่เหมือนนะเขาสวยกว่าเรา ถ้าเหมือนต้องหน้าแบบคุณทุกคนนะ ใช่ไหมไอ้หนู ก็มนุษย์เรานี่เองแต่ว่าเขามีบุญญาธิการดีกว่า เขาจะมาเกิดกับเราเขาก็ดีเกินไป ถ้าเขาจะไปเป็นเทวดาเขาก็เลวเกินไป มันไม่ถึงเทวดาแล้วก็ดีกว่าเราก็ต้องอยู่ตรงนั้น อย่างอีกภพอีกสองภพอย่างจามอนกับสูตูนี่ ในวิทยาศาสตร์เขาเจริญกว่าเรามาก ในจามอน อยู่ทางทิศตะวันตก นี่คนก็สวยรูปร่างสดทรงดีผิวขาวละเอียด นะ แล้วเครื่องประดับไม่มี ก็ปรากฏว่าเขาเอาเพชรดันมาเสียบติดไอ้ม้านั่งม้าหินน่ะ ไอ้พวกเราไปเมื่อไรก็เสด็จเมื่อนั้นเนี่ย ในวิทยาศาสตร์เขาเก่งกว่าเรามาก พระจามอนถ้าไอ้สูตูมันออกนี่ร้ายกาจแกร่ง วิทยาศาสตร์มันเก่งกว่าเราแต่ว่าใจเหี้ยม เป็นมนุษย์ที่รู้สึกมีความโหดเหี้ยม